ทุกคนอยู่กับ offlane นะ ไม่มีมากครับทุกคน offlane ครับตำแหน่งที่ผมชอบตำแหน่งคนโสดนะผม ไม่ค่อยสบายครับจมูกไหลนะครับผมภูมิแพ้ นะ ทุกคนก็รักษาตัวนะครับนี่ผมเป็นหวัดอยู่นะ คือน้ำมูกไหลนะผม ก็รักษาตัวดีนะครับผม ขอบคุณครับ ผมนั้นคือ ผม
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
offlane ที่เก่งจริงนะ วันนี้ก็มีมากครับ offlane นะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เลือกคนสุดท้ายด้วย ไอ้ดิเลือกคนสุดท้ายของทีมผมนะครับเอานุ่งที่ฟอร์เรนมานะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ผมเอาไปแก้คือ เรียวมานะแก้เคล็ด <laughs> แก้เคล็ดแก้เคล็ดนะผมแก้เคล็ด
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
หยิบล้อเลี้ยวแล้วก็
ตามคุณเลือกแล้ว
มีหน้าผมเลยหยิบนี่มาเรียวมา เพราะว่าผมมาแก้ฟอร์เรมิโน่นะผม แก้ต้นเกมนะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ผมก็มีมากแก้ต้นเกมนะผม ต้นเกมเรือม้ามันได้เปรียบนะผม แล้วถ้าเลยเกมของหนังก็ได้เปรียบนะผม ผมไม่ค่อยสบายแล้วนะคราวนี้ ก็
เหลืออีก10 วินาที
หายไปนะผม คนที่เป็นอยู่นะ มีเน็ตกระตุกเล็กน้อยครับเน็ตกระตุกเล็กน้อยไม่รู้เป็นไรกันนะผม เน็ตกระตุกเล็กน้อยนะ นี่อัดเมื่อกี้นะผมอัดเมื่อกี้ทำคลิปเลยนะผม ฝั่งนู้นมีเอลซูลอเรียวมีนานาคอสฟอร์โนนะผม โอ้ยตัวตึงนั้นเลย ตัวตึงนะผมแต่ผมก็หยิบมาแก้นะหยิบฟอร์เรนมาหยิบมาแก้ฟอร์เรน ว่า ผมแพ้ทางนี่ครับแพ้ทาง ลอเรียว นาคอสนะผม แล้วก็เอลซู บาง skill นะแพ้ทางบาง skill แต่ผมไม่แพ้ทางนะผมฟอริโน่ต้องมีมันค่อนข้างถึงนะผมเลยหยิบนี่มานะ เดี๋ยวมา ต้นเกมมาเพิ่มต้นเกมนะผม ต้นเกมของเรียวมานะผมเป็นเกมของใครไม่รู้นะของเพื่อนผมแหละบูคอง ฟี่
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
มาแล้ว ผมว่าเน็ตผมกระตุกแล้วนะครับผมเน็ตกระตุกนะผมเน็ตกระตุกเล็กน้อยนะ
ศัตรูไปด้วยกัน
มันก็สบายแล้วตอนเนี้ย ตืดเสียงตืดครับเสียงนาฬิกาครับไม่มีแล้วครับ ในกระตุกครับเห็นไหมครับ ในกระตุกครับ ผมต้องกลับมาก่อนนะไม่งั้นตาย นู่นไงเดี๋ยวก่อนนี้ครับ ปาดทีแทงนะครับไม่โดนครับแทงไม่โดน ปาดนะผม เว็บแรกก็สู้ฟลินได้นะผม เว็บแรกสู้ฟลินได้ครับผมจะสู้ได้จริงๆนะฟลินนะ
ช่วยดู
ฟลินมาสู้ฟลินได้แบบตรงๆนะเวลสองถ้าเวลสองถ้าเขามาหาเราเราสามารถฆ่าเขาได้นะ จริงเราสามารถฆ่าเขาได้แทงไม่โดนครับผม เขาปาดำโดนผมปาดมา
An enemy has been defeated.
ว่าผมไม่เล่นตรงๆนะเขา ยูดอกเขาจะมาแหละผมปาด เร็วมากผมมีสกิลที่โคตรจะ เป็นกวนส้นตีนยังนิดหน่อยนะ ปาดผมได้ร้อยตาย บอกแล้วเร็วมา เวฟสองก่อนมันจะน่ากลัวนี่ครับผมข้อดีเร็วมานะ เวฟแรกสู้ได้นะครับฟอร์เรติโน่ครับผม ถ้าเขาแสนติแล้วก็สวนนะครับถ้าของนำนะของนำมีติเราสวนได้ ถ้าของนำฟอร์เรนเปิร์ติเราสวนได้นะผม เขาตายเองแน่ๆ เหมือนนาคอสผมเป็นนาคอสผม มาปาดเงี้ยผม เมื่อ ปาดมาทำการ เอาแล้วโดนด้วยนะผมว่าจะไม่โดน อันนี้ ผมจะไม่เอาแล้วนะ ผมจะเปลี่ยนเป็น Spear of Longinus นะผม Spear of Longinus เพื่อมาสู้กับฟอร์เรนนะ เป็นมี คือฟอร์เรนมีเป็นตัวนี่ออกเกาะ2ชิ้นอยู่แล้วนะผม2ชิ้นขึ้นไปนะผมฟอร์เรนเนี่ยผมไม่ต้อง นะครับเป็นเปลี่ยนเป็น spear นะผม ไม่เปลี่ยนนั้นก็สู้ได้แล้ว เบาไม่หนึ่ง
ของเราถูกโจมตี
เร็วมากผมไม่ค่อยมี skin เลยนะ
Why can't I have nice things? สัญญาณเน็ตปกติ
ของมาผมก็ปาดแทงให้ของมารับตอนนี้เอาทุบคลิปครับโอ้แย่เลยนะ บูคองเอาสุดนะผมเราจะเอาสุดเอาแบบนี้เอาสุดตายผมเข้าไปไม่ได้นะผมไปตายนะ ขอโทษด้วยแล้วกันแต่กูแดชช่วยมันติดหินนะผม นะ การแทงนะผม แทงคลิปมันหลายคลิปเลยแต่บุคคล ทำมันการ ผม รับไม่ได้นะผม แพ้ทางเขาด้วยตอนนี้ผมตายนะ เราจะตายนะผม แทงไม่ทันนะผม ตายนะผม ต้องเปลี่ยนแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วฟอเรนน่าจะหลุดแล้วนะผมฟอเรนมันน่าจะหลุดนะผมหลุดนะผม หลุดหรือเปล่าไม่รู้นะ
ฟอเรนไหวบอลนะฟอเรนนะ
มีนาคอสมีประเด็นตรงกลางเราสู้ได้ไหม
เฮ้ย ฟอเรนเฮ้ยฟอเรนเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วอ่ะ
ถอยก่อนนะครับ แต่บุคคลของนำครับ แต่หิวไปหน่อยครับบุคคล หิวไปหน่อย skill กดไม่ค่อยติดด้วยครับตอนนี้ skill กดไม่ค่อยจะติดด้วยนะ ปาดนะผม ปาดเพื่อสยองทีแล้วแทงทีได้ตายนะผม เหมือนเขาน่าจะโยนแล้วนะผมเขาน่าจะโยนแล้ว
มันโยนแล้วอ่ะ
ไม่เอาแล้วอ่ะ
โยนแล้วไม่เอาแล้วอ่ะ
อย่างนั้นเลยนะ มาตีป้อมครับผมกล้าตีเพราะว่านะครับเก็บนะครับ เพราะว่านาคอสอยู่ข้างล่างนั่นเองครับผมกล้าตีป้อมนะผม เป็นแรงไดมอนด์นะแรงนรกนะไม่ค่อยมีใครสนใจนะผม ป้อมเนี่ยไม่มีใครสนใจนะผมเรื่องคิวมากกว่านะ เหมือน แบบนี้ผมเหมือนตีจะโดนผมนะผมก็สวนได้ไหมนะผม นาคอสมีประเด็นตรงกลางผมก็สามารถ ได้ป้อมนี่ฟรีแล้วครับผมถ้าได้ฟอเรนนี่ก็ได้ป้อมฟรีนะ เปลี่ยนฟิกเกอร์ออกไปแล้วฟิกเกอร์นะผม ไปป้อมฟรีนะผมนาคอสอยู่ไหนครับผมไม่เห็นนะผมก็รีบเคลียร์นะผม มีหน้ามาผมเจ็บต้องหนีแล้วผมไม่หนีไม่ได้นะถ้าหนีไม่หนีตายนะ
ต้องถอยแล้ว ไม่งั้นตาย
ฟอเรนมันจะลำมานี้ แทงไม่โดนครับผมฟอเรนมันพิวนะไม่ต้องเป็นห่วงนะผม ทีนี้เราจะไปเข้าไปเราจะโดนดอกครับผมเราจะดอกพอบอก เราก็มีคิวหนึ่งครับสวนเลยครับ นาคอสจะมาแบบนี้ผมมาเก็บเราหรือเปล่านะครับเรามีเรื่องป้อมเราเก็บไปก่อนนะผม มีอันติเราไม่กลัวมีแข็งไม่กลัวครับผมมีแข็ง ไม่รู้ครับตอนนี้ ผมไม่อยากเอาแล้วครับนาคอสเป็นค่อนข้างพิ้วนะ ไม่อยากจะเล่นเสี่ยงดวง
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
นาคอสผมก็ระแวงนาคอสอยู่
อืม
นั่นนาคอสจะไปแล้วผมจะมาเคลียร์นี่นะผม
ป้องกัน
ตาย
Shut down.
แล้วก็
An ally has been defeated.
แวนก็ แลกกันไปผม1 ต่อ 1
I am but a drifting shade.
มาเคลียร์เวฟกลางนะผม เดี๋ยวมาแทงคือแทงให้โดนคลิป3ตัวทั้ง3ตัวไว้นะ มันเคลียร์ไวนะผม เลยเปลี่ยนเป็นล็อตชิลนะ ผมเห็นเอโซมันนี้แทงไม่โดนนะผม เอ้าผมไม่เห็นด้วยนะนั่น ผมถอยก่อนนะผม
Ultimate. I walk
เอาคีปตัวนี้ครับเพื่อเอาเงินไปสู้กับนาคอสตรงๆนะ แทงเลยปึ๊บ
An enemy has been defeated.
นาคอสมาแบบนี้ผมมาตัวแบบไหลแบบนี้ตาย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ทำคลิปอยู่ไหนนะ แทงเพื่อเอาเงินนะครับ ผมว่าตอนนี้เงินผมนำสุดแล้วแต่นะ หรือเปล่านะ
Dragon and Slayer have evolved.
ตอนนี้เงินผมนำแล้วมั้งตอนนี้
Your team has destroyed a tower. Super creep ถูกส่ง
ผมไม่ได้เช็คสกอร์นะ
โจมตี
เงินผมน่าจะนำจริงอะ
โจมตี
นำการเวฟนี้ผมเข้าหลังแบบนี้ปุ๊บ เก็บแทงไปได้ครับ ผ่านมาตั้งหลักแบบนี้นาคอสอยู่ไหนผม มีอาญาผมไม่กลัวครับผมมีอาญาอยู่ นี่ เก็บนาคอสไปหนึ่งตัวนะครับไฟโน่ก็เก็บเราอีกหนึ่งตัวนะครับผมแต่เราแอสซิสนะ เกมนี้ก็จบนะผม จบหรือเปล่านะ จบนะผม เรียบร้อยนะผมจบ
Has been defeated. Double kill.
นะผม เรียบร้อยครับผมจบเราก็ชนะนะผม เป็นไงตึงเกินละ